เดี๋ยว
สวัสดีครับกับไมค์ครับวันนี้ผมจะมาเล่นมินิเกมที่ชื่อว่า
เดี๋ยวชื่อ
Murder หรือฆาตกรโรคจิตนั่นเอง วันนี้ผมมีแขกรับเชิญชื่อว่า หรือ SSRZ นั่นเอง
เราจะเรียกอีกชื่อหนึงคือ XXREFZ นะ
แต่โตเขียนผิดครับ ไป วันนี้เราจะมาเล่น Murder
มันเขียนมันตอนแรกอะเขียนถูก
อย่าลืมกระทืบไลค์นะครับ แล้วก็ไปดูกันเลย
ให้ถึง 0ไลค์เลยนะครับ
ให้ถึง100ไลค์แล้วไปดูกันเลย มีอะไรเล่นได้ไหม
เดี๋ยว murder มันหายไปไหนหมด
ก็นี่ไงสี่ไอแปดอันเนี่ย murder หมดเลย
อ๋ออยู่นี่อันนู้นมันไม่ใช่ นี่ murder
เล่นมีเล่นได้อันหนึ่งโต้โต้โต้กดเข้าอันเนี่ย อันไหนอ่ะโต้เข้าไหนอ่ะ
เข้าด่านทราย
ไหนไหนด่านไหน
ทะเลทราย
คนเยอะ
โอ้ยเอาเริ่มไปแล้ว
นั่น
เอา
โต้เอ้ย
ไหนพี่บอกว่ามีอันนึงเล่นได้ใช่ไหม
มันมีสองโต้ก็บอกโต้ก็เอ๋โต้ไม่บอกด่านไหนด่านซ้ายจะไปรู้ไหมล่ะด่านไหนด่านซ้ายอ่ะ
โอ้โหเจอฆาตกรแล้ว
งั้นขอ
พี่เล่นก่อนหนูไงเพราะหนูไม่รู้เฮ้ยเจอหน้าโทเฟสว่ะ
งั้นเรามาต่อกันเมื่อกี้กดเข้าผิดนะครับผม ไอ้สิ
เครื่องแตก
มาครับเรามาต่อกันเลยโอ้โหตอนนี้แหลกมา
เออ โอ้โหเห็นพี่ทีมแล้ว
โอ้โหโคตรเกลียดด่านนี้เลยว่ะ
เห็นพี่ทีมด้วย
โต้โต้พี่โคตรเกลียดด่านนี้เลยว่ะโต้อย่าโต้อย่าเป็นนะเฮ้ยเจอเมสซี่ว่ะโต้เมสซี่เมสซี่ เมสซี่โอ้โหจะได้เป็นไหมเด้
ไม่ได้เป็นว่ะ เด
เสียงไม่น่าไว้วางใจ
เด เด
เสียงไม่น่าไว้วางใจ
เด โอ้ดูเมื่อกี้หนูไม่ได้เป็นนะ บนหัว เขาเปิดให้ดู
เออแล้วใครเป็นแฮะ
หนูให้ดู
หรือว่าเมสซี่เป็นว่าโตเมสซี่เนี่ย
หนูเสียวไอ้โอ้โห
พี่เสียวเมส
ผู้หญิงคนนี้เป็นตำรวจตามเลย ไปด้วยตัวกลัวฆาตกรค่ะ
เอ้ย เฮ้ยทำไมไอ้ข้างหลังตัวเอฟมันเอามือไปตีโตะมันแกะ
โจ
นาน โตโดนขา
ได้ยินเสียงดังแตกเลย
ดังแตะแล้วก็มีคนตาย
เย้ย
โต
เลือกติดใยแมงมุม
ตาย
อ้าวพี่ตายเหรอใครเป็น
เฮ้อไม่ใช่พี่ไม่ได้ตาย
ใครวะ
เฮ้ยทำไมเอฟไอข้างหลังตัวเอฟมันตัวเล็กวะ ต้องเคยเห็นตัวคนตัวเล็กไหมพี่เห็นว่าแล้วอ๋อคนเลย
หนูก็เห็นตัวเล็กหนูเห็นคนตัวเล็กมาวันนี้แหละ
อ๋อถ้ามันยิงผิดมันจะกลายเป็นตัวเล็กก็เปล่า
หนูก็ว่างั้นไม่ใช่ คนที่ยิงผิดมันยังเป็นตัวใหญ่หนูยังเห็นพี่เป็นตัวใหญ่เลยด้วยซ้ำ
อ๋อมันเพิ่งเอามันใหม่ไงมันเพิ่งเอามาใหม่ไงตอนนั้น
หนูว่าพี่เป็นว่ะได้ตอนนั้นคนตายหนูก็เห็นพี่เหมือนฟิบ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 
พี่เนี่ยตายโต้ พี่ไม่ได้เป็น
ใครวะ
ไอตัวเล็กๆไอตัว F เป็น ระวังแล้วกันนะ โอ้ยแหลก
เอื้อต่อหน้าคุณเลย
ใครเป็น
เลนเจอร์เลส
โอ้ยแหลกมากครับแหลกมากโต้ปะนี่ไงไอตัว F
อะไรวะ
เนี่ยไอเดอร์ข้างหลังพี่เนี่ย โอ้ยโต้มีอันนึงเล่นได้เร็วๆ
เล่นหน่อยเลย คือสปีดละ
เร็วๆแค่กี่คนเอง
คูณหนึ่งแล้ว
3 คนเองกดไหม
เอ้ยพี่อยู่ไหนอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ย กดเข้าเลยพี่กดเข้าแล้วเนี่ย
เอาเลย เขาเรียกคนนี้ เมื่อกี้เจอ VVF แล้วมันหลอก
โอ้ยดันว่ายน้ำโต้ไปว่ายน้ำแข่งกับพี่ป่ะ
แล้วก็ ทำไมหนูเห็นอันนี้วะ
พี่ก็เห็นอ้าวโลกตาตกโลกตาย ไอ้โต้ไม่เงา
เอาไม่เคยเล่นด่านนี้
โอ้ยมันตกโลกตายได้
เอาด่านนั้นมันไม่มีที่กั้นเหรอ
โตเอ้ยเห็นไหม
ด่านนั้นไม่มีที่กั้นเหรอ
ไม่มีไอ้ตอนนั้นอ่ะไอ้เหี้ยโตเอ้ย
เหี้ย ควายที่ไหวเลยกู
ไม่ได้เป็นกูฆ่าตัวตายเดี๋ยวเว้ย
ไอ้เหี้ยกูควายที่ไหวเหลือเกิน
ไอ้ก็แต่มาตอนนี้แม่งรีบ
เฮ้ย
โอ้ตายเลย
ไอ้ผมแดงผมแดงฆ่าหนูตาย
เริ่มเกมมาไม่ถึงวิ
ฝั่งเนี้ยริมเนี่ย
ไหนอันไหนอันไหน
น่ะริมตรงเนี้ยเนี่ยพี่ทีม
อ๋อไหนไหนไอ้โต้อยู่ไหนวะเนี่ย
ไปวิ่งไปทำไมตรงกลางอ่ะ เฮ้ยมีอันนึงเลยได้แล้ว
ไหนอันไหนอ๋อกดเข้าเลย
เอาแล้ว
เอาแล้วเหมือนกัน
เอาด่านนี้กูเกลียดมาก
ดู กูเขียนมากแม่งมืด
แต่มีที่หลบแต่มันหลบเนียนเด้ โดยเฉพาะไอ้คนรูปหินน่ะ เฮ้ยเจอที่หลบลับว่ะ เขียวเต็มหน้า เฮ้ย
แม่งฆ่ารัวๆ
โอ้ฆาตกรต่อหน้ากูเลยไอ้เหี้ยฆาตกรต่อหน้ากูเลย
ฆ่า ตายเหรอตายเหรอ
เห็นแต่หน้าหนูเลยอ่ะ
ใครเป็นวะ
ต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยเลนเจอร์เลนเป็น
เหรอ แม่งตุบๆเลย
ไอเอ็มไอ้นั่นมัน ใส่เอ้ยทำไมมันฆ่าแหละมันฆ่าโหดจังวะ
ไอ้เหี้ยยิ่งกว่ากูอีก
เหลือ 7เหลือ 8คนแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยฆ่าหมดยิ่งกว่ากูอีก
เฮ้ยเลเจอร์เลต่อหน้า นั่นไงไอแดงเป็ดไอแดงเป็ดไอแดงเอื้อตาย
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ดังโอ้โหไอ้ผู้หญิงเป็นไอ้ผู้หญิงก็เป็น
โอ้โห
ไอ้ เข้ามาตบกูต่อหน้าต่อตา
ฆ่าโหดชิบหายเลยเนาะฆาตกรอ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าให้กูได้เป็นนะกูโหดกว่ามึงสองเท่า เฮ้
โต้อีขี้โม้โต้อีขี้โม้มันฆ่าลวงนะโต้อย่ามาขี้โม้เถอะฆ่าโหดก็โต้อีก
ฮะ เอ้าแต่ตอนนั้นอะ <coughs> ตอนเป็นฆาตกรครั้งแรก กูชนะเฉย
ก็แค่ชนะใครก็เคยชนะหรอกเป็นฆาตกรอ่ะ
ชนะรัวๆหลังจากนั้นก็ชนะรัวๆพอได้เป็นฆาตกร
มีอันไหนเข้าได้ไหม
มีเอาเต็ม โอ้โห
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
สองอันเอาอันศูนย์คนศูนย์คน
เข้าอัน ไหนอ่ะอันบนละอันล่างอันบนดีกว่าโต้อันบนอันบน
ล่าง ได้เขาแล้ว
อันบนใช่ไหม
เออ
เออนึกว่าแม่งเข้าอันล่างเออชอบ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 ด่านนี้ไอ้โต้อย่าเดินตกตายอีกละ
ไป กูเกลียด
จะได้เป็นไหม
มันโล่งโจ้งเกินไปว่ะ
ได้เป็นไหม
กูไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
โอ้ไอ้เหี้ย
เป็นเป็ด
กูอยู่กับใครไม่ได้แล้วตอนนี้
เดี๋ยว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 
ไหนโต้ไม่ได้เป็นความบริสุทธิ์ของมึงหน่อย
นะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใช่ไหม
เออ เอ้ยอย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เรียกคนไหนเป็นอะไร
กูยิงอ่ะเอาดิโต้กูยิงอ่ะเอาดิ
อ่ะ
เนี่ยกูยิงอ่ะดูกูดิไอ้โต้กูยิงมึงอ่ะ
อ่ะ อ่ะ หนูไม่ได้เป็น
เนี่ย
ไอเลนเจอร์เลสแน่ๆ
ไหน Ranger Red เป็นเหรอ
เมื่อกี้มันวิ่งเข้าใส่หนูเลยโอ้โห
ยิงไม่โดนมันอ่ะพี่ว่ามันไม่ได้เป็นหรอวะพี่ต้อง
เออ
รอให้มีใครฆ่ากันก่อน
กูอย่างโง่ตกตายนะเฮ้ย กูอย่างโง่นะเฮ้ย
โอ้โหเริ่มแล้วว่ะ
โอ้ย แดงเมื่อกี้ดังตึกแต่โอ้
เฮ้ยแต่
ไอลายฟ้าเป็น
อ๋อไอ้ไหนวะ
นี่ไอลายฟ้าเนี่ยที่หนูวิ่งตามมันอะข้างหลังเป็นดาบมาเป็น
อ๋อ มัน
ยิงมาแล้ว เป็นจริงๆหนูเห็นถือดาบเลย ยิงมัน
ยิงไม่โดนอะมันหลบแบบบเอื้อ
เอ้าไอเลนเจอร์เลสก็เป็นกูวิ่งแป๊บ
ไอ้โตเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งดักกันเลยสัตว์สองตัวนั้น
กูยิงไม่โดนเรียกเรา
ไอ้เหี้ยเลนเจอร์เลสตบหลัง
ถ้าเป็นธนูนะ ไม่ต้องกลัวหรอก
เออธนูไม่ต้องกลัวว่าไม่โดน ตำรวจฆ่ามันที กูวิ่งแล้วเอาจะเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นซอมบี้ตัวเท
โต้เอาโทรศัพท์มาให้น้องก่อน
โอ้ยยิงมาเลย ยิงมันเลย
โต้
อะไร
โทรศัพท์มาให้น้องก่อน
ยิงมาแล้ว ได้หนึ่งตัว
อ่ะ ฆ่าใครได้
โอ้ยหลุดต่อเลย
เอาเครื่องดำมาให้น้องก่อน
แต่งมันก็เล่นได้ดิ
มึงจะเอามาไหม
โอ้ยแค่เล่นนี้ยังไม่ได้
มึงจะเอามาไหม